ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ ที่กบได้มาจากร้านสมิธนะคะ นี่ก็คือครั้งแรกของกบนะคะ เพื่อนๆจ๋าที่ซื้อเจ้านี่มากินนะคะ มันคือมันฝรั่งแล้วก็ scallop นะ กบก็ไม่มีความรู้อะไรเลยนะ เดี๋ยวกบก็จะมาอ่านข้างหลังนะคะ ว่าเขาให้สามีอ่านไม่ใช่กบ ว่าเขา cook กันยังไงนะคะสามีกบอ่านแล้วก็แปลให้กบ <laughs> เขาบอกว่าให้อบที่ 350 ฟาเรนไฮต์นะคะ เพื่อนๆจ๋าตรงนี้ แล้วก็อบอยู่ที่ 20 ถึง 22 นาทีนะคะ ก่อนอบก็ต้องแกะทุกสิ่งทุกอย่างออกนะ 350 สกปรกนิดนึงนะเนี่ย ไม่เป็นไร 350 นะคะ เรามาเช็คดูว่าเราเอาทุกอย่างออกไปหมดเรียบร้อยแล้ว โอเค อู้น่ากินอ่ะ ดูสีดี เอาแกะตรงนี้ออกให้หมด เตาดับแล้วนะคะ เราวอร์มเตาเรียบร้อยแล้ว เราเข้าไปเลยนะนุเปิด สามีก็เปิดแล้ว เพื่อนๆเป็นไหม เวลาทำครัวนะ <laughs> เพื่อนๆจ๋า เวลากบกับสามีทำครัวนะ เรามักจะ <laughs> ที่เราอย่าแกล้ง เรามักจะไม่ค่อยไปด้วยกันนะ กบกับสามีทำครัวด้วยกันไม่ได้ เวลาเราไม่สามารถทำคลิปหรือว่าทำครัวด้วยกันได้ค่ะเพื่อนๆจ๋าถึงเวลาแล้วนะคะ
เราเจอกันแล้วนะน้องมิกกี้
พูดไม่ชัดก็อยากพูด
มินดี้มินดี้
ต้องใช้ที่รักต้องใช้สองอันหรือเปล่าสองมือ
ว้าวบอลล่ะ
เสร็จแล้วอู้สีสวยมากอู้น่ากินมากเดี๋ยวปิดเตาก่อนอู้เพื่อนๆจ๋าน่ากินมากเลยเดี๋ยวอุ้ยน่าถ่ายรูปหน่อยอุ้ยน่ากินมากอ่ะลองตักสิที่รัก
Make sure.
หนูตักเองสุกยังที่รักนึกว่าสุกแล้วนะหรือว่าไงแต่หน้ามันสวยมากอ่ะมาชิมเถอะกบจะชิมนะเพื่อนๆจ๋าไม่รู้ว่าสุกหรือเปล่าอร่อย
นะ
แต่ข้างในเพื่อนๆจ๋ากบว่าต้องทำอีกแต่รสชาติอร่อยมาก ข้างในมันยังไม่ร้อน อ่ะฮะ อร่อยอ่ะ มันเป็นครีมชีสเหมือนครีมชีสที่พวกหนูเคยทำอ่ะกับ potato เนาะเหมือนที่เพื่อนๆจ๋าเหมือนที่กบเคยทำอ่ะเลยอ่ะ เหมือนที่กบเคยทำอ่ะเหมือนเลยเนาะที่เราเหมือนที่กบเคยทำในคลิปครั้งหนึ่งอ่ะ ที่ ใส่ครีมชีสนะเพื่อนๆจ๋า แบบนั้นเลยอร่อยมาก ถ้ากบรู้นะ ว่ามันเหมือนกันกบก็ไม่ซื้อมา เพราะเราก็ทำได้โอเคเอาเข้าเตาเหมือนเดิม อร่อย มันโอ้โหอร่อยมาก เอาเข้าเตาอีกนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆจ๋ากบก็มาแชร์ให้เพื่อนๆชมนะว่าที่กบซื้อมาเป็นแบบไหนเนาะแล้วก็รสชาติอร่อยไหมอร่อยจริงๆมันเหมือนรสชาติที่กบ เคยทำเลยนะคะที่เป็นมันฝรั่ง ครีมชีสนะคะที่กบเคยทำเนาะแต่ว่านี่เขาเพิ่ม scallop มาด้วยเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเมนขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ แล้วกบก็ถึงเวลาแล้วก็เอาออกมาทานนะคะ รักษาสุขภาพค่ะรักเพื่อนๆนะคะบ๊ายบาย